เหมย มื้อนี้อีหล่ารู้สึกว่าแบบเมยเมยอย่านอนอย่านอน เหมยนะคะ เหมยนี่คือแปลว่า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ มื้อนี้นะคะอีหล่าพาทุกคนนะคะ มาเรียนรู้ภาษาภูไทค่ะ จะบอกว่า อี พี นี้นะคะก็คือจะมุ่งสู่แบบ ร้อยหกสิบแล้วนะคะทุกคนนะคะ คิดว่านะหรือจังไหนนะคะทุกคน ก็คือคิดว่าสิ้นปีนี้จะฮอดสองร้อยบอบ่น่าจะฮอดนะคะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้อีหล่าเด้ออีหล่าก็จะพยายามเฮ็ดคลิปเว้าภาษาภูไทออกมาดูๆนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะทุกคนมาทรงผมอีหล่าทรงนี้สิ้นหรือยัง เอฟ ซี มักทรงนี้บอกคอมเมนต์บอกได้นะคะทุกคนแต่ว่าภาษาภูไทเกี่ยวกับทรงผมบ่บ่เกี่ยวนะคะทุกคนโอเคค่ะแต่ฟอยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะคำแรกอีหล่าขอเสนอเลยนะคะทุกคนคือคำว่า มีดตัด อ่าทุกคนคุ้นๆบ่คำนี้อีหล่าอาจจะเคยเว้าไปแล้ว เอฟ ซี ลองเดาเบิ่งดูว่า มีดตัดสิแปลว่าหยัง มีดตัดนะคะก็คือ กรรไกรนั่นเองค่ะทุกคนนะคะมีดตัดก็คือแปลว่ากรรไกรนะคะแต่ภาษาภูไทจะเอิ้นมีดตัดนะคะทุกคนคือสมมุติอีหล่าสิตัดหยังสิก็ถ้าว่าในอีแม่ก็อีแม่เอามีดตัดให้อีหล่าแหน่อีหล่าสิตัดของอีหล่าสิตัดซองขนมประมาณนี้ค่ะทุกคนมีดตัดก็คือแปลว่ากรรไกรนะคะโอเคค่ะบัดนี้มาคำที่สองนะคะคำที่สองนะคะเสนอเลยคือคำว่าดังไฟอ่าดังไฟนี่ พี เอฟ ซี น่าจะคุ้นนะว่าแปลว่าหยังถ้าผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกอีหล่าเลยตอนนี้ตึ๊ดๆๆหมดเวลา ให้เวลาพิมพ์แค่ประมาณห้าวินะคะ พี เอฟ ซี ก็โอ้ยแล้วนะคะดังไฟนะคะก็คือแปลว่าก่อไฟ หรือว่าก่อกองไฟนั่นเองค่ะทุกคนนะคะดังไฟก็คือแบบที่เราแบบจุดเตาถ่านนะคะทุกคนนั่นแหละภาษาอีหล่าเอิ้นดังไฟสมมุติอีแม่ใช้อีหล่าจั่งซี้เอ้าอีหล่าอั่นไปดังไฟให้อีแม่แหน่อีแม่สินึ่งข้าวจั่งซี้นะคะทุกคนก็หนูไปก่อไฟให้หน่อยแม่จะนึ่งข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนโอเคบัดนี้มาคำที่สามนะคะคำที่สามเสนอเลยคำว่าเหมยมื้อนี้อีหล่ารู้สึกว่าแบบเมยเมยอย่านอนอย่านอนเหมยนะคะเหมยนี่คือแปลว่าเหนื่อยหรือว่าเมื่อยนั่นเองค่ะทุกคนแต่ภาษาไทยจะเป็นเหมยอีหล่าเมยเหมยมื้อนี้ <laughs> ในสำเนียงว่าอีหล่าเหมยหลายทุกคนนะคะเหมยคือแปลว่าเมื่อยหรือว่าแปลว่าเหนื่อยนั่นเองค่ะทุกคนอ่าวันนี้ก็มาสามคำนะคะมาฝากพี่ๆเนาะคำแรกนะคะคือคำว่ามีดตัดมีดตัดเนี่ยคือแปลว่ากรรไกรนะคะทุกคนกรรไกรอ่าบัดนี้มาคำที่สองคำที่สองคือก่อไฟอ่ะบ่แม่น <laughs> คำที่สองคือดังไฟนะคะดังไฟก็คือก่อไฟนะคะทุกคนในเตาถ่านนะคะดังไฟนะคะวันนี้คำที่สามนะคะคำสุดท้ายนะคะคือคำว่าเหมยเหมยนี่คือเป็นแบบเรารู้สึกแบบเหนื่อยรู้สึกเมื่อยนะคะเหนื่อยเมื่อยจังซี้นะคะแต่ภาษาภูไทจะแบบความหมายเดียวกันเลยนะเหมยนะคะใส่คือกันหมดเลยอีมื้อนี้อีหล่าเมยเหมยอีหล่าเหมยหลายนะคะเมยหลายคือเหนื่อยมากนะคะหรือเมยหลายอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนโอเคค่ะวันนี้ก็เอาคำภาษาภูไทมาฝากสามคำสั้นๆนะคะเดี๋ยวอีหล่าขอตัวพี่ๆกันเด้อค่ะจะอีหล่าก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะทุกคน จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้อีหล่าเด้อค่ะ สำหรับวันนี้อีหล่าขอตัวก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย